ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ การฝึกปฏิบัติการวิชาชีพบริหารการศึกษา นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน การนำเสนอผลการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพบริหารการศึกษา Professional Practicum of Educational Administration ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นำเสนอโดย นางสาวเบญจวรรณ ศรีดาธรรม นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถนนมลิวรรณ ตำบล ชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ มีพื้นที่รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้แก่ประชากรในวัยเรียนของพื้นที่บริการ เจ็ด อำเภอ ได้แก่อำเภอชุมแพ อำเภอภูผาม่าน อำเภอภูเวียง อำเภอเวียงเก่า อำเภอหนองเรือ อำเภอสีชมพู และอำเภอหนองนาคำ ปัจจุบันมีบุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน แปดสิบเอ็ด คน และบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษาจำนวน สามพันเจ็ดสิบเอ็ด คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนปกติจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียน และโรงเรียนที่นักเรียนเป็นศูนย์จำนวน สอง โรงเรียน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน
คณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้แก่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นายสุรศักดิ์ เพียสุระ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้แก่ นายสุรพล สอนเสนา นายเอกศักดิ์ จันทกา และนายธรัชพล วิทย์บุญประคม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า บริหารงานตามกรอบ พี ดี ซี เอ ภายใต้นโยบายและจุดเน้นสพฐ สิบ ข้อ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีกระบวนการบริหารงานคือ พี แอล ซี ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ดูหรือลงมือปฏิบัติ Coaching and Mentoring และ After Action Review การทบทวนหลังปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานให้มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งมุ่งผลผลิต คือ ผลสำเร็จตามนโยบาย คุณภาพตามมาตรฐานตำแหน่ง และมีนวัตกรรมที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ มุ่งผลลัพธ์คุณภาพผู้เรียน คือเก่งดี มีสุข
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มีหน่วยงานภายใน เก้า กลุ่มงาน และ หนึ่ง หน่วย ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอำนวยการ ยิ้มงาม ถามไถ่ ใส่ใจบริการ อำนวยความสะดวกด้านงานสารบรรณ อาคารสถานที่ ยานพาหนะ และประสานงาน บริการด้วยความใส่ใจและเป็นมิตร สอง กลุ่มนโยบายและแผน สาม หนึ่งอำเภอ หนึ่งห้องเรียนคุณภาพ แผนชัดปฏิบัติได้ จัดทำแผนการขับเคลื่อนและประชุมชี้แจง สาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ใส่ใจบริการ สื่อประชาสัมพันธ์มีชีวิต ใช้ Facebook Page ร่วมกับเว็บไซต์ของสำนักงาน เป็นสื่อหรือช่องทางประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร สี่ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ One Stop Service บริการด้วยใจ ฉับไวใน ห้า นาที โดยการบริการจ่ายเงินสดค่าสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล และค่าศึกษาบุตรของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ห้า กลุ่มบริหารงานบุคคล ครู ดี ที วัน Model ปรับรูปแบบวิธีประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นการประเมิน ออนไซต์ สอง ครั้ง และออนไลน์ สอง ครั้ง เพื่อเป็นการลดภาระในการปฏิบัติงาน และลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง หก กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
สนับสนุนและส่งเสริมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษา มีระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีข้อมูลครบถ้วน ร่วมจัดอบรมเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆของครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เจ็ด กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นิเทศถึงใจใครๆก็ไปห้องเรียน นิเทศแบบมีส่วนร่วม ตามความต้องการของโรงเรียน โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ตามโครงการที่ได้รับการอนุมัติ นักเรียนมีคุณภาพ ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แปด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน กองบุญปันน้ำใจ สานปั้นฝันด้วยพหุปัญญา สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้และโอกาสอย่างเท่าเทียม แนะแนวการศึกษาต่อและอาชีพสำหรับนักเรียนที่จะจบการศึกษาภาคบังคับ เก้า กลุ่มกฎหมายและคดี รู้ไว้ ไม่กระทำผิด ดำเนินการโดยการใช้มาตรการเชิงรุกในการให้ความรู้สร้างความเข้าใจในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ตลอดจนจรรยาบรรณในที่ราชการให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ หน่วยตรวจสอบภายใน คลินิกตสนสพขอนแก่นเขต ห้า ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านการเงิน บัญชี พัสดุ กับสถานศึกษาอย่างชัดเจน ในการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า รวมระยะเวลา ห้าสิบสี่ ชั่วโมงนี้ เป็นโอกาสที่ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในหลายด้านจากประสบการณ์จริงภายในหน่วยงาน ทั้งในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ทักษะด้านปัญญา ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความรับผิดชอบ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีและการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล โดยได้รับคำแนะนำและการถ่ายทอดประสบการณ์จากผู้บริหาร พี่เลี้ยง และบุคลากรในหน่วยงานอย่างใกล้ชิด การฝึกปฏิบัติครั้งนี้จึงประสบความสำเร็จและช่วยพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารของนักศึกษาได้เป็นอย่างดี นักศึกษาขอขอบคุณคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและดูแลเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาการฝึกปฏิบัติในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ